Vocal percussion on a whole nother level, coming from my mind.
เดี๋ยวกูเล่นมือเดียวให้โชว์เดี๋ยวกูเล่นมือเดียวโชว์ไอ้เหี้ย
มึงจะเล่นได้ไหมเล่นมือเดียว
อ้าวกดผิดไอ้เหี้ย กดผิดกดผิดโทษโทษโทษ
มึงจะเล่นวิกกี้เหรอ รู้สึกว่าทำได้ไม่เล่นมือเดียว
มึงเชื่อกูทำไม่ได้อะ แต่ว่ามันยากหน่อยสำหรับกู กูมองจอโทรศัพท์นะเว้ย
ทำไม่ได้ ตายซะ
น่ะไอ้เหี้ยแม่งกูเล่นมือเดียวเฮ้ยแม่งมันมีตากล้องช่วยกูไอ้เหี้ย
กูไม่ใช่ตากล้องมึงอยู่แล้วไง
เออไอ้เหี้ยเอ้ย กูต้องการตากล้องไอ้สัส
ใครตากล้องมึง
โอเคเดี๋ยวกูเล่นแบบมีสมาธิ กูเหี้ยกูพูดได้สองคำ
<laughs> ใช่กูดู
โว้ย โอเคเพื่อน มึงชี้เราไปเรื่อยๆ
กูไม่ใช่ขาตั้งกล้องของมึงนะเว้ย
ช่วยหน่อยเฮ้ยไอ้เหี้ย เดี๋ยวกูจะคลิปนี้ไปลง YouTube
เหรอ
เออ
มึงอัดหรือยัง
กูอัดแล้ว
อัดนานแล้ว
อืม
แปลว่าที่พูดก่อนหน้านี้คุณผู้ชมได้ยินทั้งหมดเลยใช่ไหม
ใช่ กูเล่นโทรศัพท์แม่งกูยังโหดกว่านี้อีกไอ้เหี้ย
ในโทรศัพท์มาเล่นง่ายกว่ามั้งสำหรับคนที่ไม่ค่อยชินกับคีย์บอร์ด
กูสู้กับวิตี้กูยังจะสู้ง่ายกว่านี้อีก
ในคลิปมีเสียงรบกวนเยอะแน่นอน เชื่อกูเถอะ
เชื่อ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  ไก่แพ้ละไอ้เหี้ย
<laughs> มันจะแพ้จริงเลย คุย <laughs> ไหนขอเล่นบ้างดิ
โอเคได้เลยมีเตอร์โซนิก
ฮะ
กูค่อยซื้อนายไอ้ โอเค
เออ เออเดี๋ยว
แย่กว่ากูอีก
<laughs> ไอ้เหี้ยกูยังไม่ชินไงกูไม่ชินกับคีย์บอร์ดของมึงอีก ไอ้เหี้ยกูไม่ชินกับคีย์บอร์ดของมึงอีก
โอเคจบคลิปเลยไหม
แล้วแต่มึง